คนก็จะมาโปรโมทสามช่องนะครับ คือเขาขอมา นี่ช่องแรก อือฮึ M B N M C H อือฮึโอเค ต่อมานะครับ เอออยู่ไหนเออนี่ เออ เดี๋ยวกดจะให้ลืม The G G ห้าห้า Channel เออ แล้วก็คนนี้ครับ เอออ่านไม่ออก นาเพ เอิญนั่นแหละครับ อุ้ย คือเขาขอมาครับ ถ้าเกิด ใครอยากจะมากดติดตามก็มาคลิปนี้ได้นะครับนี่ กดทีไลค์มาหนึ่งเลย โปรโมทช่อง เออ เรสุวรรณครใช่ไหม สุวรรณสอนหรือว่าสุวรรณครนี่แหละ อืม นี่ครับ น่าจะสอนอะไรนะครับ เพราะว่าชื่อช่องเขามันเป็นตัว S แต่เขาที่ เขามาพิมพ์อย่างนี้เขาน่าจะพิมพ์ผิด โอเค อันนี้ไอ้ที่ปืนบอกแต่ คือ อืม ผมโปรโมทไปแล้วก็จะมากดก็ได้ นะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นโปรโมทสี่คนไปด้วยแล้วกัน โอเคนะครับ ก็ นี่คลิปนี้ก็จะ เข้ามาในช่องผม กดมาตรงวิดีโอแล้วก็ไอ้ตรงนี้เลย โอเค บาย